สนับสนุนโดย ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทยเรายังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังมีผู้ติดเชื้อรายวัน ล่าสุดที่วัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม หมู่ 4 ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งมีพระทั้งหมด 11 รูป พร้อมญาติโยมในหมู่บ้านกว่า 40 คน ต้องถูกกักตัวทั้งหมด โดยแบ่งกักตัวที่ในศาลาการเปรียญ และพื้นที่นาบุญของวัด รวมทั้งพระและโยมกว่า 51 ราย เหตุจากเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน 64 ที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 จากต่างจังหวัดมาร่วมงานศพประชาชนในพื้นที่ และผู้ติดเชื้อโควิด-19 ก็ขับรถมารับพระไปสวดพระอภิธรรมที่บ้านงานศพทุกวัน โดยพระทุกรูปได้นั่งรถคันเดียวกับผู้ติดเชื้อ และมีญาติโยมที่ไปร่วมงานศพติดเชื้อและสัมผัสเสี่ยงสูงเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ จนจะต้องมีการกักตัวทั้งพระสงฆ์และชาวบ้านพร้อมตรวจหาเชื้อ ผู้สื่อข่าว TOPNEWS ได้เดินทางไปที่วัดทุ่งสนุ่นรัตนาราม เพื่อดูการบิณฑบาตของพระแบบใหม่ในเมื่อพระไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ กรรมการและมัคคนายก จึงต้องนำพระพุทธรูปประจำวัดใส่รถสามล้อพ่วงข้าง พร้อมนำลำโพงเปิดเสียงสวดให้พรตักบาตรแก่ญาติโยมตามหมู่บ้าน เพื่อให้สามารถทำบุญตักบาตรได้ตามปกติ ซึ่งก็ดูแปลกกว่าที่อื่น โดยประชาชนต่างก็พากันกลัวพระสงฆ์และผู้กักตัวจะอดอาหาร จึงได้พากันออกมาดักรอรถสามล้อพ่วงข้างของทางวัดและใส่บาตรทุกเช้าโดยวันนี้ทำมาเป็นวันที่ 6 แล้ว พระมหาอภิชาติกิตติวรัญยูเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุ่นรัตนารามกล่าวว่า สืบเนื่องจากช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 เข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้านเพื่อร่วมงานศพ และอาสาขับรถมารับพระทุกรูปไปร่วมงานศพที่บ้านเจ้าภาพด้วย ซึ่งภายหลังโยมคนดังกล่าวก็ตรวจเชื้อพบว่าติดโควิด-19 ทำให้พระทุกรูปในวัดรวมถึงอาตมาจะต้องถูกกักตัว 14 วัน และตรวจหาเชื้อด้วย โดยที่ผ่านมาพยายามหาโครงการช่วยโยมมาตลอดกับพระไม่ทิ้งโยมถึง 3 ครั้ง แต่ก็ต้องหาวิธีทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้โยมสามารถใส่บาตรให้พระ และนำอาหารมามอบให้ชาวบ้านที่มากักตัวในนาบุญ และภายในวัดจำนวนมากได้กินจนครบ 14 วัน ซึ่งก็พึ่งอานิสงส์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระพุทธรูปใส่รถสามล้อและอัดเสียงใส่ลำโพงไปเปิดให้โยมใส่บาตรทุกเช้าจนครบกำหนดกักตัว ซึ่งทั้งโยมและพระก็ปลอดภัยไม่ต้องสัมผัสกัน ก็เป็นการมั่นใจอย่างหนึ่งว่าโควิด-19 แม้จะทำลายอวัยวะภายใน ทำลายปอดได้ แต่ไม่สามารถทำลายจิตใจของเราชาวพุทธได้ ต่อให้มีการระบาดเพียงใด เราก็จะร่วมกันฟันฝ่าไปด้วยกัน สักวันโควิดก็จะหายไปจากโลกนี้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคน ระหว่างพระไม่ทิ้งโยม โยมก็ไม่ทิ้งพระ เกื้อกูลกันไปอย่างนี้ตลอด
ในเมื่อเราต้องกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสียเองก็ทำให้ เกิดความวิตกกังวลกันในหมู่บ้านค่อนข้างมากพอสมควรญาติโยมอยากใส่บาตรก็ใส่ไม่ได้ก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่าในเมื่อพระสงฆ์ นี่ต้องกักตัวอยู่ที่วัด ก็คงจะต้องพึ่งบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแหละคงจะต้องถึงมือพระพุทธเจ้าแล้วแหละก็คือเอาพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรเนี่ยขึ้นรถซาเล้ง ก็ทำหน้าที่ไปโปรดญาติโยมญาติโยมได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปเองเลย ก็ มีใจชื้นขึ้นว่าอย่างน้อยๆ พระสงฆ์ไม่มาเราก็ยังได้ตักบาตรพระพุทธรูปซึ่งก็ปลอดภัยพระสงฆ์ก็ปลอดภัยโยมที่ใส่บาตรก็ปลอดภัย ในช่วงระยะเวลา14วันเพื่อที่จะนำข้าวปลาอาหารทั้งหลายเหล่านี้มาดูแลประชาชนที่กักตัวอยู่ที่นาของวัดก็ดี กักตัวอยู่ในวัดก็มีนะ